สวัสดีจ้า วันนี้ เราก็จะมาทำความสะอาดที่นั่งเล่นนะคะ พี่น้องจ้า นอกจากมีแต่ใบไม้ร่มแห้งนอกจากแต่ละมือ บางทีเขานั่งเล่นนอกจากนั้นเขาก็จะมาทำความสะอาดบ้านจ้า ไปดูด้วยกันเลยจ้า
อันนี้ของนี่จ้านี่จ้า
อันนี้ตัวอะไร
มันอืม
ตัวอะไรคะเนี่ย
อืมก็อยู่เดี๋ยว
สวัสดีจ้าสวยๆ ทำอะไรคะ
อืม
คนหน่อยทำความสะอาดบ้านน้ำกันเลยจ้าพี่น้อง
No, no,
เราก็จะมาทำความสะอาดจ้า จะมากวาด ใบไม้ร่วงใบไม้ร่วงนะคะ ช่วง นาร่มนะคะเนาะใบไม้ก็ร่วงค่ะ
สอง สี่ สาม ห้า ห้า
วันแล้วแล้วบาทที่นี่ก็ได้ พวด โอ้ตัวอะไรเนี่ย พวด
ไม่ไม่อีกมั่วหนองอะต้องงั้นหรอ
เล่นดินเล่นดอนไปพี่น้องเอ้ยเด็กหน่อยบ้านนอกกันสิละจ้ะ แข็งแห้งดีนะคะเนาะ สถานที่หมองนั่งเล่น มีตรงนี้แหละค่ะ นี่ก็ลูกชายทำตากผ้าอยู่จ้ะ นี่แหละมองอยู่กันแล้วเนาะค่ะเนาะ แคบๆหนึ่งเนาะจ้ะเนาะมันกับบ่ได้ กว้างมากมายอีหยังเนาะจ้ะเนาะก็อยู่ไปจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ในโรงงานเนาะค่ะเนาะ เป็นที่ของเฒ่าแก่เพิ่นเนาะค่ะปลูกมะละกอ มองนั่งเล่นนี่แหละจ้ะพี่น้อง นี่มองเดียวแต่ต้นลำไยเนาะคะเนาะห่มลำไย พอได้ลบแดดลบ โอ้ยตัวอะไร
ไอ้ยี่
มีก้อนหน่อไม้พร้อมจ้ะพี่น้องจ้ะยามนั้นฝนตกกับหน่อไม้ออก รถคนหน่อยกับพังเบิดแล้วจ้ะ รถสามคันขี่บ่ได้จ้าคันเลยนะคะเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้พอสำนี้เนาะค่ะพี่น้องเนาะพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้น้องนุ้งนิ้งพาเลาะเนี่ยเด้อค่ะเด้อ บ๊ายบายไปแล้วค่ะสวัสดีจ้าแน่บ๊ายบายเนี่ยค่ะคนสวย ทำอะไรน่ะ
อ่านอ่านช่างอยู่สาว
ตัวอะไรนั่น
อ่านอันนี้เจ้าอยู่สาว
ดูหน้าหน่อยสิ
นั่งนั่ง